เรื่องต่อไปที่รออยู่เดี๋ยวรอสักครู่นะคุณสนิมนะเรื่องนี้น่าสนใจว่าฟังครับผมชอบชื่อเรื่องไม่รู้คุณสนิมตั้งหรือว่าน้องๆช่วยตั้งนะแต่ว่าฟังแล้วน่าสนใจนะเรื่องวาร์ปนะฮะคำนี้กำลังเป็นคำที่พวกเราคุ้นเคยกันในยุคนี้ปัจจุบันนี้นะครับวาร์ปนะฮะวาร์ปเข้าเมรุนะครับประสบการณ์ตรงฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดวัดหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชผ่านมา13ปีแล้วตอนนี้คุณสนิมอยู่กับเราในสายครับสวัสดีครับคุณสนิม
สวัสดีครับพี่ป๋องกพลครับ
คุณสนิมฮะตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
ครับผม ตอนนี้ผมอยู่แถวบางขุนเทียนครับพี่
อ่าฮะเดี๋ยวคุณสนิมช่วยผมเสียงดังด้วยนะครับ
ครับผมได้ครับ
ตอนนี้บรรยากาศที่บางขุนเทียนเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ บรรยากาศวังเวงมากเลยครับพี่ป๋อง
วังเวงร้อนไหมไม่ร้อนแล้วเนอะ
เพราะว่าผมใช่ครับ
อ่าฮะตอนนี้ประมาณสักตีหนึ่งไม่น่าร้อนไม่เหมือนตอนกลางวันเนอะอ่าฮะ
ก็ <laughs> ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ แล้วก็คุณสนิมติดตามฟัง The Shock ผ่านช่องทางไหนครับ
ก็ฟังทางนี่แหละครับทาง
YouTube
YouTube ใช่ครับผม
อ่าฮะอายุคุณสนิม31ปีนะครับ
ครับ ใช่
แล้วก็ตอนนี้อยู่กับ The Shock คือมีคุณสนิมแล้วคนอื่นอยู่ตรงนั้นด้วยไหมฮะหรือว่าอยู่คนเดียว
ผมอยู่คนเดียวเลยครับตอนนี้ก็คืออยู่ในรถคนเดียวเลยครับ
อยู่คนเดียวนะ อ๋อในรถเหรอฮะ
ครับเพราะว่ารถอยู่หน้าบ้านแต่ว่าคือผมมาพูดอยู่คนเดียว
เดี๋ยวนะ อ๋อโอเค
มันก็วังเวงนิดนึงครับพี่ครับ
นะครับผมพยายามจะชวนคุยก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่า
วังเวงมากตอนนี้ ได้ครับ
เราเคยคุยกันไหมคุณสนิม
ได้ครับ ยังน่าจะยังไม่เคยครับพี่
อ๋อล่ะฮะเพราะผมไม่คุ้นชื่อสนิมเลยนะครับถือว่าวันนี้
ครับผมครับ ครับมันอาจจะเป็นชื่อแปลกใหม่อะครับพี่
ดีฮะดีฮะดีฮะเพราะว่าผมอ่านชื่อแล้วชื่อนี้ไม่ได้ผ่านหูเท่าไหร่นะคุณสนิมแล้วก็ชื่อแปลกดีผมก็เลยขออนุญาตชวนคุยเรื่องอื่นๆก่อนที่จะเข้าเรื่องนี้
ครับ ครับ ได้ครับ
นะครับจะได้เป็นการทำความคุ้นเคยกันไปในตัวเนาะนะครับได้ครับ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับพี่ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
สนิมฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ป๋องขอ เสียงที่ดังขึ้นกว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
นะฮะเพื่อความชัดเจนเนาะนะครับคราวนี้มาว่าที่เรื่องนี้ฮะมันเกิดขึ้นเมื่อ13ปีประสบการณ์ที่สินบอกว่าเจอมาด้วยตัวเองที่วัดหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ ใช่ครับพี่ป๋อง ใช่
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ13ปีที่ผ่านมาเนาะเหตุการณ์ที่ว่านี้เป็นอย่างไรครับ
ใช่ครับ งั้นผมขอเท้าความเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับพี่ป๋อง
ครับ อืมครับ
คือผมอะฟัง The Shock มา จากเพื่อนเมื่อก่อนตอนอยู่มหาลัยก็ฟังมาตลอด
อืม ครับ อืม
นะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ13ปีที่แล้ว
ครับ
เรื่องราวเนี่ย มันเริ่มต้นจากการที่ผมเนี่ยไปบวชเรียน
อืม
นะครับเป็นสามเณรบวชเรียนมา
ครับ
ซึ่งผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องเท้าความก่อนว่าตอนเด็กๆเนี่ย ผมเป็นคนที่กลัวผีมากพี่ป๋องครับ
อืม ครับ
แล้วก็เคยมีเรื่องราวที่ก็เรียกว่าไม่ค่อยดีเลยอะครับ
อืมอืมอืม
เกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ความเชื่อเรื่องของผีสางอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ก็คือโดนพี่ๆเนี่ยเมื่อก่อนแกล้งตอนเด็กๆนะครับ
อืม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  ครับ
แล้วก็ บ้านที่เป็นบ้านนอกสมัยก่อนเนี่ย
อืม
ทางใต้บ้านผมเนี่ยมันน่ากลัว
ครับ อืม
นะครับ แต่ก็เดินพาไปมัดอยู่หลังบ้าน
หือเดี๋ยวนะพา
มัด ถามว่ามัด คือเขาแหย่ครับตอนเด็กๆเขาแหย่
ครับเออ
คือเหมือนแบบกลัวมากใช่ไหมอะไรเงี้ยกลัวผีมากใช่ไหมเขาจะพาไปมัดอยู่หลังบ้านเขาจะมีประสบการณ์ด้าน
เออ ครับ มัดคือจับเรามัดคือ
จับมัดเอาไว้ใช่จับมัดเอาไว้กับต้นไม้
มัดมือมัดแขนเนาะ อุ้ย
ครับแล้วก็เหมือนเขาหยอกอะครับ 4-5 นาทีเขาก็มาแกะมัดแล้วก็เราก็
อ๋อ อา
มีประสบการณ์ด้านนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมก็กลัวมาตลอดแล้วก็เป็นเรื่องราวที่มันเป็นปมในใจมาเสมอเลยครับพี่ป๋อง
ครับ อืม ครับ อ๋อครับ
ครับทีนี้เข้าไปในเรื่องราวของเรื่อง
อืมๆ
เป็นชื่อเรื่องที่เป็นชื่อเรื่องว่าวาร์ปเข้าเมรุ
ครับ
นะครับ ครับเข้าเรื่องเลยครับก็คือผมเนี่ยไปบวชเรียน
อืม ครับ
อยู่ในเมืองในตัวเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
อืม
คือถ้าเพื่อนๆผมยังฟังอยู่เขาจะจำได้เลยว่าวัดที่ผมอยู่เนี่ย
ครับ อ๋อ
เป็นปีสุดท้ายที่ผมจะจบแล้วพี่ป๋อง
เออครับ
ครับ เป็นปีสุดท้ายแล้วแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยตั้งแต่ม.1 2 3เนี่ย
อืม ครับ
ผมก็อยู่มาหลายวัด
อืมอืม
นะครับ แต่หลายๆวัดที่ผมอยู่เนี่ยผมไม่เคยประสบ พบเจออะไรกับเรื่องนี้มาก่อนเลย
อ๋อ ครับ
มันก็เป็นเรื่องแปลกนะพี่ป๋อง
อืม
คือเราอาจจะเคยได้ยินแค่ เสียง
อืม
อาจจะแวบๆอะไรเงี้ยครับมันเป็นความรู้สึกของเราผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงไงครับมันพิสูจน์ไม่ได้เลย
ครับ อืม ครับ
ครับแต่ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นที่วัดวัดหนึ่ง
อืม
ตอนที่ผมอยู่สักช่วงน่าจะประมาณม.6 อะครับพี่ป๋อง
ครับอืม
ครับ วัดที่ผมไปอยู่เนี่ยเป็นวัดที่อยู่ในเมืองนะแต่ว่าบรรยากาศพี่ป๋องผมบอกเลยว่า
ครับ
เป็นบรรยากาศที่มันน่ากลัวมากๆครับ
อืม อืม
เพราะมันมีแต่พวกต้นไม้ใหญ่
ครับ
มีแต่พวกแบบ
อืม
คือบรรยากาศแบบนั่งคนเดียวข้างวัดไม่ได้พี่ป๋อง
อา เออๆๆๆ
ครับ ทีนี้เรื่องราวเนี่ยก็คือผมเนี่ยอยู่กุฏิหลังหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมีทั้งหมด3ห้องครับพี่ป๋อง
อืม
แต่3ห้องเนี้ย
ครับ
เป็นกุฏิไม้ล้วนๆนะครับ
อืม
ผมว่าอายุของกุฏิไม้เนี่ย
ครับ
ร่วมๆ50-60 ปีได้นะผมว่า
เออ
ครับค่อนข้างนานแล้วก็เก่าแก่มาก
ๆครับ
มันรู้สึกได้อะพี่ป๋องถ้าเกิดสมมติว่าเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมัน
อืม อืม
ไม่ชอบมาพากล
อืมๆๆครับ
แล้วรู้สึกแบบมันวังเวงตลอดเลยในการที่เราอยู่ตรงนั้น
เออๆ อืม
ครับผมเนี่ยเป็นสามเณร
ครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือวันนั้นเนี่ยผมได้นั่งสนทนากับสามเณรซึ่งเป็นสามเณรรุ่นเพื่อนนะครับ
อืม ครับ
ก็มีสักประมาณ2รูปถึง 3น่าจะ3นะถ้าที่ผมจำก็สนุกเฮฮาสังสรรค์เรื่องของ
อืม อืม ครับ
คือสไตล์สามเณรแบบ
อืม
สนทนากันสนุกครับ
ครับก็เด็กอืมๆ
ก็เล่นกันใช่ครับภาษาเด็กก็คือสามเณรก็คือเด็กคนหนึ่งนี่แหละ
ครับ อืม ครับ
ก็คุยไปเรื่อยๆครับคุยเรื่อยๆจนถึง ช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงคืนกว่าๆครับ
อืมๆๆครับ
เที่ยงคืนกว่าๆเนี่ย เราก็นั่งคุยกันปกติแต่ว่าวันนั้นอะผมมี
อืม
สังหรณ์ใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในการสนทนากับของเราสามคนแล้วมันมีอะไรแปลกๆอยู่ข้างๆเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืมอืม
แต่ผมก็ไม่ได้เอะใจนะ
ครับ
แต่ว่าผมต้องเท้าความก่อนว่าก่อนที่ผมจะเข้านอน ในกุฏิหลังเนี้ยทุกคืนน่ะ
อืม
ผมจะต้องมองไปที่เมรุ
อืม
ก่อนทุกคืนเลย
ครับคราวนี้เมรุที่มองไปเนี่ยระยะมันใกล้หรือมันไกล
ครับ ประมาณ15 เมตรครับพี่ป๋องอยู่ใกล้มากเพราะว่าใช่ครับอยู่ใกล้มากเพราะว่าผมเนี่ยเหมือนกุฏิผมเนี่ยมันอยู่หลังเมรุเลยครับพี่ป๋อง
ก็นิดเดียว ก็อืมครับ อืม ครับ อ๋อ
แล้วก็ เป็นกุฏิที่อยู่ทางด้านขวาซึ่งผมใกล้สุดกับป่าห้องคนอื่นๆทั้งสามห้องที่อยู่ติดกันนะครับ
ครับ อื มๆ
ครับถามว่าผมมาอยู่ปีแล้วผมกลัวมากพี่ป๋อง
ครับ
รู้สึกแบบเฮ้ยมัน ไอ้นี่เราอยู่ใกล้มากเลยนะ
อืม
นี่คือที่เผาคนนะพี่ป๋อง
ครับ
ใช่ครับพี่แล้วผมอะนอนอยู่ข้างหลังอะ
เออ
ครับแต่ผมก็อยู่ได้เพราะว่ามันเป็นปีสุดท้ายที่ผมจะจบภาคเรียนเพื่อที่จะไปเรียนต่อไป
ครับ อืม
ระดับปริญญาละ
ๆครับ
ครับ ทีนี้เรื่องราวมันเกิดขึ้นจากว่าผมอะสนทนากับเพื่อนๆเนี่ยเสร็จแล้ว
อืม
ผมก็ง่วงนอนละทุกคนก็ง่วงนอนเหมือนกันแต่ทุกคนนะเข้านอนก่อนผม
ครับ อืม
นะครับก็คือทุกคนก็เข้ากุฏิไปแล้วก็เข้านอนก่อนผมผมเนี่ยเหมือนมีความรู้สึกแบบผมยังอยากนั่งต่ออีกสักนิดนึงอ่ะ
ครับ อืมๆๆ
แล้วก็มันง่วงนอนมากๆละ
ครับ ครับ
ก็เลยลุกขึ้นไปจากด้านหน้าซึ่งมันเป็นอาคารเหมือนแบบ
อืม
เก่าๆหน่อยนะพี่นะ
อืมๆๆ
ผมก็เลยเดินเข้าไป
ครับ
ก่อนจะถึงกุฏิละเป็นประตูไม้ด้านหน้ามันจะเป็นประตูแบบ
อืม
เปิดสองบานนะพี่ป๋อง
ครับ
ครับเป็นเปิดออก
อืม
ทีนี้เนี่ยผมก็ทำกิจกรรมเหมือนทุกคืนก็คือก่อนนอนเนี่ย
อืม
ผมจะมองไปที่เมรุทุกวันเลย
อืมๆ ครับ
แต่วันเนี้ยมันเป็นวันที่พิเศษกว่าทุกๆวันจริงๆ
อืม
ผมไม่เคยคาดคิดเลยว่าชีวิตผมนะมันจะเจอเรื่องนี้
อืม
และมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดจากประสบการณ์จริงที่ผมเห็นจริงๆอะครับ
ครับ อืม
ผมก็มองไปที่ เมรุ
ครับ
ครับ วันเนี้ย ผมเห็นนะพี่ป๋อง
อืม
ผมเห็น รูปลักษณ์หน้า
อืม
เป็นคนแต่ผม
อืม
ไม่เห็นตาไม่เห็นอะไร
อืม
แต่มีหูครับพี่
อุ๊ย อืม
ผมเกลียนครับพี่
ครับ
อันนี้ผมเล่าไปผมขนลุกมากจริงเพราะมันเป็นเรื่องจริงที่ผมเจอ
อืมอืมๆ ครับ
แล้ว ผม ไม่ใช่ผมเกลียนพี่ผมมันแบบไม่มีผมอะเหมือนพระที่แบบโกนหัวแล้วแบบ
เออ เออ
มีแต่ดวงจมูกอะพี่แล้วไม่มีตามีหูแบบเราเห็นได้ชัด
ครับ อืมๆ
สิ่งที่ผมเห็นนะผมเห็นจากแสงไฟที่มาจากความไฟฟ้าที่อยู่ข้างๆเมนด้านข้างครับพี่
เออ เออ
มันจะสะท้อนกลับมาที่ ห้อง
ครับ
กุฏิผมได้อย่างชัดเจนมาก
อืม
ใจผมว่าผมคิดว่าอุ๊ย ไม่เคยเจอพี่ป๋อง
อืมครับ
คนไม่เคยเจอ
เออ
แต่ในใจยังคิดมันคนเมื่อวะพี่
เออๆ
มันเป็นคนด้วยความรู้สึกเราที่เรามันไม่ค่อยเชื่อพี่ไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นจริง
อืม ครับ
ผมก็ยังสองจิตสองใจก็เลยมีคำถามมาว่า
อืม
มันมีคนบ้าอยู่คนหนึ่งพี่
อืม
เขาชื่อบิลลี่
ครับ
บิลลี่เนี่ยจะนอนอยู่เป็นที่ประจำก็คือหน้าเมรุตรงนั้นอยู่แล้ว
อาๆๆ
แต่บิลลี่ผมยาวพี่ป๋อง
อ๋อ
แล้วบิลลี่อ่ะถ้าผมยาวผมว่าเอ้ยถ้าบิลลี่ไปโกนผมหรือว่าไปตัดผม
อา
เช้ามาเราก็ต้องเห็นว่าเขา
ครับ
ไม่มีผมถูกต้องไหมครับ
ถูกถูก
แต่เช้ามาปุ๊บบิลลี่ยังคงผมยาวพี่ยังเหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากตรงนั้น
เออๆๆๆ
ครับ ทีนี้ผมมองแล้วผมตั้งใจมองมาก
ครับ
แต่สิ่งที่เจอก็คือ เขาอะ มีแค่ครึ่งท่อนพี่ป๋องนี่
อืม
มีแค่ครึ่งจริงๆครับ
ครึ่งบนใช่ไหมตั้งแต่หัวไปถึง
ครึ่งบนครับพี่ใช่
เอวอืม
ตั้งแต่หัวถึงผมว่า มันจะไม่เอวมันจะมาอกเลยอ่ะ
แล้ว ประมาณช่วงหัวถึงอก
ใช่ครับมันไม่มีช่วงเอวครับมีช่วงอกหัวถึงอก
อืมโอ๊ย ขนลุก อืม ครับ
แล้ววิธีการเคลื่อนที่ของเขามันไม่ได้เคลื่อนแบบเหมือนคนเดินนะพี่บอก
อืม
เคลื่อนแบบ แขนนิ่ง
ครับ
ตัวแนบ
อืม
แล้วก็ เงาแบบสไลด์เข้าไปในเมรุเลย
อืม
หายไปวับ
อืม ครับอุ๊ย
ผมเล่าที่ผมยังตกใจคือ 13 ปีที่ผ่านมาผมเก็บเรื่องนี้ได้แค่แบบเล่าข้างๆเพื่อน
อืมๆ ครับ อาๆๆครับ
เล่าให้เพื่อนฟังเท่านั้นแต่ ผมไม่เคยคิดว่าวันนี้ผมจะได้มาเล่าใน The Shock ไงพี่
โอ๊ยเออ
พอดีเมื่อคืนน่ะน้องนั่งฟังกันอยู่ก็เลยคิดว่า
ครับ
เรื่องนี้ผมอยากจะถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆทุกคนใน The Shock เนี่ยได้ฟัง
โอ้ ครับ
เพราะมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมได้เห็นอะไรแบบนี้จริงๆในชีวิตผมไม่เคยเจอเลยพี่ป๋องจริงๆ
เออๆๆ ครับเออ
ผมเก็บเรื่องนี้มาตั้งแต่ผมอยู่ม.6 ตอนนี้ผมอายุ 31แล้ว
ครับ เออ
มันเรา13 ปีย่างเข้าปี14แล้วอ่ะซึ่งเรื่องเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มัน
โอ้โฮ
เป็นครั้งแรกของผมในชีวิตที่ผมเจอจริงๆอ่ะพี่
เออ ครับเออ
ครับ
สนิม
แต่ว่ามันไม่จบแค่นี้พี่ป๋องครับ
อืมครับ
คือมันยังมีต่ออีกนิดนึงอะครับหลังจากเรื่องราวที่ผมได้เห็นวันเนี้ยเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
อา ครับ
อีก2 วันต่อมามันมีเรื่องราวนี้เกิดขึ้น
เออ
แต่ว่ามันเกิดขึ้นในห้องผมนะครับพี่ป๋อง
อาครับ
ก็วันนั้นอ่ะผมว่ามันใกล้จะจบภาคเรียนของผมแล้วแหละแล้วก็
อืม
ผมเนี่ย ตื่นนอนทุกเช้าเนี่ยเรา ตี 5:30อ่ะเราจะลุกขึ้นมาบิณฑบาตถูกต้องไหมครับเพราะเป็นสามเณรต้องออกบิณฑบาต
อืม อืม
แต่เรื่องราวมันกลับกลายว่าเขาสะท้อนภาพนั้นมาให้ผมเห็นอีกรอบมันเหมือนเขาต้องการจะสื่ออะไรอีกสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม อืมๆ
เหมือนมันยังไม่จบตรงที่ผมเห็นอะไรตรงนั้นไง
อืม ครับ
ทีนี้เรื่องราวมันเกิดขึ้นว่าผมนอนแล้วผมกำลังจะตื่นพอดีพี่ป๋อง
เออ
แต่พอผมจะตื่นอ่ะ มันมีเหตุการณ์กันก็คือมีมือพี่ป๋อง
อืม อืม
มีมือเนี่ย
ครับ
ผมจำได้ติดความรู้สึกผมจนทุกวันเนี่ยผมสาบานได้นี่คือเรื่องจริง
อืม ครับ
เรื่องจริง คือเขาอะเอามือขวาจับก่อน
เออ
พี่ลองใช้มือพี่อะแล้วจับขาตัวเอง
อา
จากข้อเท้านะ
ครับ
ด้านซ้ายก่อน
อืม
จับ แล้วก็มือซ้ายเขาจับด้านขวา
อืม
จับมา5 ครั้งจน ถึงขาอ่อนผมอะ
ครับ
ครับผมขยับตัวไม่ได้
อืม
ผมก็คิดเอาโอเคใช่ผีอำแน่ๆผมว่าคิดนี่คือเรื่องคือผีอำไอ้นี่คือผมคิดว่าทุกคนก็อาจจะเคยเจอบ้าง
อืม ครับ อืมอืม
อาจจะเป็นประสบการณ์โดยตรงหรือ
ครับ
แต่ พอหลังจากที่เขาจับเสร็จอะ
อืม
ภาพเหล่านั้นอะมันมาเป็นภาพฝันให้ผมทั้งที่ผมตื่นที่ป๋องผมแปลกใจมากเรื่องนี้ผมไม่เคยหาคำตอบได้เลยครับ
เออครับ
มันเป็นภาพฝันคือผู้ชายคนเดิมไม่มีหน้าเหมือนเดิมหัวล้านเหมือนเดิมเลยพี่มีแต่หูผมคิดว่าเขาต้องการอยากจะบอกว่านี่ใช่ที่ของเขาหรือเปล่า
โอ้ เออ โอ้ อืม อืม
คือโอ้โหขนลุกพี่
ครับเหมือนกันขนลุกเหมือนกันอืม
ขนลุกเลย เพื่ออะไร มันผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ใครฟังได้ว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องจริงที่ผมประสบพบเจอแล้วผมไม่
เออ ครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นผมไม่เล่าให้เพื่อนสามเณรฟังพี่เอาตรงนะ
เออ ครับ
คือผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรหรือเขากลัวหรือไม่กลัวแต่ผมรู้สึกว่าผมเล่าเรื่องนี้เป็นครั้งแรกในเดอะช็อค
อื มๆๆครับ โอ้ย
แล้วรู้สึก
นี่คือเรื่องราวที่สนิมเจอมา
ว่ามัน โดยตรงเลยครับพี่
อืม
ตั้งแต่ตอนสมัยบวชเรียนครับอันนี้ตอนสมัย
ครับ เอ่
คือตอนนี้ผมลาสิกขามาตั้งแต่จบม.6
อ ครับ
มาแล้วเข้ามาเรียนที่กรุงเทพเลยครับ
เออ ครับ
หลังจากนั้นผมก็อยู่กรุงเทพมาตลอด10 กว่าปี
แสดงว่าเราเจอเขาคนเนี้ยถือว่าเป็นบุคคลปริศนานะสองครั้งก็คือเจอตรงเมรุครั้งหนึ่งแล้วก็เหมือนมาเจอ
ใช่ครับ คือใช่ครับถูกต้องครับ
ในกุฏิอีกครั้งหนึ่งถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
คราวนี้ไอ้ระยะห่าง
ผมคิดว่าเขาคงจะอยู่ที่กุฏินั้นแน่เลย
ใช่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 เพียงแต่ว่า
เขาต้องการจะสื่ออะไรผมทั้งอย่างอ่ะ
คราวนี้ระยะห่างนะฮะสนิมหมายว่าระยะห่างในการเจอเขาครั้งหนึ่งกับครั้งสองเนี่ยมันห่างกันกี่วัน
2 วันพี่ป๋อง
สองวันนะครับ
ใช่ครับ
ถ้างั้นผมขอย้อนไปก่อน ขอย้อนกลับไปที่ครั้งแรกก่อนไอ้ตอนนั้นที่เห็นเขาคนเนี้ยรู้แล้วว่าต้องเป็นผู้ชายแน่ๆ
ได้ครับ ครับ
ผม
ครับใช่
ศีรษะไม่มีผม
ไม่มีเลยไม่เคย
หูตาไม่มีมีแค่หู
คือเหมือนพี่เห็นนะเหมือนพี่รู้ว่าเป็นเบ้าหน้ามี
ครับ อ่า
เหมือนรู้ว่ามีหูมีอะไรเงี้ยครับเป็นทรงประมาณคล้ายๆหุ่นโมเดลแต่ว่าแบบ
ครับ อืม
ไม่มีผมไม่มีอะไรเงี้ย
ไม่มีตาไม่มีปากแต่ว่า
ไม่มีตาครับแต่เหมือนเราสะท้อนเหมือนเราเห็นจมูกกับหูอะครับแต่ตาเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขามีตาหรือไม่มีตาไม่มีเบ้าไม่มีอะไรผมมองไม่ได้เลย
ครับ มีอื ม ครับ เออแล้วก็มาแค่ครึ่
คือมันไม่ชัดเจนอะไรจากผมเลย
งบนก็คือมาตั้งแต่เห็นที่คือหัวจนถึงประมาณสักช่วง่หน้าอก
ใช่ครับใช ไม่มีเอวแค่อกแค่อก
อืมครับ
ครับ
เห็นเขาวาร์ปเข้าไปในเมนคราวนี้คำว่าวาร์ปเนี่ย
คือวิธีวาร์ปอะเขาไม่ได้แบบหายแต่
อืม ครับ
เขาเลื่อนเขาเหมือนเขาสไลด์เข้าไปในเมนผมพูดก็เหมือนนิยายเหมือนเรื่องเล่านะพี่แต่มันคือความจริงที่ผมเห็น
อืม ครับ ครับ เออ
จริงๆ จากประสบการณ์จริงโดยตรงเลยพี่สาบานได้เรื่องนี้มันเรื่องจริง
ครับ คราวนี้เขาวาร์ป เขาวาร์ปเข้าไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยถ้านับเป็นวิคือการปรากฏตัวของวิญญาณตนนี้นะถ้านับเป็นวิเท่าที่สนิมเห็นน่ะคือ
ไม่ ครับ
มันใช้เวลานานขนาดไหน
ถ้าผมเท่าที่ผมยืนดูเลยนะ
ครับอืม
ผมนับได้ผมว่าก็ประมาณ7-8
ครับ
วินาทีนะ
1 2 3 4 5 6 7แล้ววุบไปเลยเข้าไปในเมรุเลย
ใช่ครับใช่ถูกต้อง ใช่ครับแล้ววิถีเขาคือตรงเข้าไปหน้าเมนนะครับหน้าเชิงตะกอนที่เขาเผาเลยอะครับเพราะว่าผมรู้วิถีตรงนั้นดีเพราะว่าเราอยู่กับตรงนั้นมาตลอด
อ๋อ ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
เรารู้ดีว่าวิธีการเรื่องของเขามันเข้าไปตรงนั้นเลย
ครับ อ๋อ
มันคือเชิงตะกอนว่าเขาคงจะสื่อสารว่าเขาเผาตรงนี้นะและที่ที่เขาอยู่น่าจะเป็นที่
ครับ อืม ครับ
คือหลังจากนั้นนะผมก็อุทิศส่วนบุญให้เขานั่งสมาธิให้เขา
เออๆ ครับ
ในโบสถ์ซึ่งอยู่ข้างๆเมรุ
อื
ผมทำให้เขา3
ม
วันเต็มๆครับ
ครับเออ สนิมครับคราวนี้มาถึงครั้งที่ 2ครั้งที่ 2ที่มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเข้ามาอยู่ในกุฏิแล้วเมื่อกี้ผมชอบคำที่สนิมพูดว่าคือเหมือนเราไม่ได้หลับแต่ว่าเขาเข้ามาในความฝันเราขณะที่เราไม่ได้นอนไม่ได้หลับนะ
<laughs> ครับ ครับ ครับพี่ใช่ครับ
เขาเข้ามา
ที่ตอนแรกอะผม
อืม
ตื่นแล้วพี่ความรู้สึกพี่ป๋องนึกตามผมนะครับ
ครับ อืมครับ
ผมตื่นแล้ว
เออ
ผมดูนาฬิกาแล้วตี
เออ
5:30 ชัดเจนมากเพราะว่านาฬิกาปลุก
ครับ เออ
นาฬิกาตอนนั้นไม่ได้เป็นโทรศัพท์พี่
ครับ
มันเป็นนาฬิกาปลุกแบบเหมือน
เออ
เป็นกลมๆเล็กๆแล้วมันกิ้งแล้วก็เราก็กดออกอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เมื่อก่อนนะก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วโทรศัพท์มันไม่ได้ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้ครับพี่
ครับ เออๆ เขามาจับที่ข้อเท้า
จับเนี่ยผมมีความรู้สึกเลยว่าเป็นมือครับ
เป็นมือนะ
แต่จับเขาไม่ได้จับ
อา ครับ
แบบแรงเขาจับด้วยความนุ่มนวลคือเหมือนมาไต่เราอะพี่ป๋อง
อื มครับ อา
แต่ว่าวิธีการไต่ของเขาลงนิ้วให้ชัดเจนมากก็คือผมสัมผัสได้ว่าเหมือนคนจับอะพี่ป๋อง
ครับ อา ครับจนมาถึงต้นขาหรือขาอ่อน
มัน ใช่ครับ ใช่คือ5 ครั้งครับเขาจับขวาก่อน
เออ ครับ เออ
ซ้าย
ครับ
ขวา
เออ
แล้วก็ซ้าย
ครับอืม
และสุดท้ายคือขวาอยู่ที่ตรงขาอ่อนผมอยู่ตรงทางท้ายผมเนี่ยพี่ป๋อง
ครับ เอ๊ ย สนิมแต่อันนี้
แล้ว
เราไม่ได้เห็นเราไม่ได้เห็นเขาใช่ไหมแต่ว่าเป็นความรู้สึกว่าเหมือนโดนจับที่ขาถูกต้องไหม
เอ่อไม่เห็นครับ
ไม่ได้เห็นแต่ความรู้สึกอื
แต่หลังจากที่ผมใช่ครับไอตอนนั้นคือผมตื่น
ม อืมๆครับ
ผมยังตื่นอยู่
อา
แต่พอเขาจับปุ๊บเนี่ย
ครับ
ภาพฝันของผมมันเริ่มมาหลังจาก
เออ
มือสุดท้ายที่เขาจับอะครับ
ครับ
แล้ว เป็นภาพฝันที่
เออ
เห็นหน้าเขาแบบเดิมที่ผมเห็นที่เชิงตะกอน
โอ๊ย อือฮึ
นี่คือผมกำลังคิดว่าสิ่งหนึ่งที่กำลังสื่อสารว่าเขาตายตรงนี้หรือเปล่า
อื มครับ
แล้วเขาต้องการจะมาสื่ออะไรผมทั้งที่ผมมาอยู่ตรงนี้ก็เกือบเป็นปีแล้วแต่เขาไม่มาแต่วันที่ก่อนที่ผมจะไปอ่ะ
เออ ครับ เออ ครับ
ในวันที่ผมกำลังจะปิดภาคเทอมเรียนแล้วผมสอบเสร็จอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วผมกำลังจะไปจากที่เนี่ย
อื ม ครับ เออสนิมพี่บองถามหน่อย
เขาก็มา
นอกจากที่เราเจอ
ครับที่
สามเณรรูปอื่นเนาะนะฮะหรือว่าคนอื่นเคยเจอแบบที่สนิมเล่าให้พี่ฟังไหมครับ
ครับ ผมเนี่ยหลังจากเรื่องราวที
อืม ค่รับ
เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ผมเคยถามนะ
เออ
ทุกคนไม่มีใครเจอเรื่องนี้
อ๋อเหรอ
ครับไม่มีใครเจอเรื่องนี้เลย
เออ
แม้กระทั่งพระอาจารย์เองที่ทุกวันนี้ยังคุยกับเขาอยู่
ครับ ครับ
เขาก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ในที่แห่งหนึ่งทางภาคใต้ตอนนี้ก็คือยังคุยกันอยู่ยังอะไรกันอยู่ก็คือผมก็เคยถามเรื่องนี้
อืม ครับ เออๆ ครับ
เรื่องราวมันไม่เคยเกิดขึ้นเขาก็แค่แบบ
ไม่มี
บอกว่า
อืม
ก็แค่แบบสังหรณ์ใจนะว่ากุฏินี้มันก็แปลกๆ
เออ ครับ
แต่ด้วยคนที่อยู่กันประมาณ 4-5 รูปอย่างเงี้ยครับ
อื ม
เพราะเมื่อก่อนสมัย
ครับ
สัก10 กว่าปีที่แล้วอะความเป็นอยู่ในแต่ละวัดมันก็จะ
เออ ครับ
ยากลำบากในแต่ละที่
อืมครับ
ที่แตกต่างกันออกไปครับพี่ป๋อง
เออนะครับ
แล้ว ผมมาตั้งใจมาเป็นผมว่าตั้งแต่ผมเรียนมหาลัยผมเคยคิดอยากจะเล่าเรื่องนี้ในรายการ
อืม
The Shock ของพี่ป๋องมานานมาก
ครับอืม
แต่ผมไม่เคยมีโอกาสตรงนั้นเลยอาจจะได้ฟังบ้างไม่ได้ฟังบ้างแต่เมื่อวานอ่ะ
โอ้ ครับ เออ
พอดีนั่งฟังกับน้องแล้วน้องบอกว่าเอ้ยพี่อยากเล่า
ครับ
เรื่องนี้ให้กับ The Shock ฟังไหมมีเรื่องราวไหมผมบอกเรื่องนี้ผมเก็บมา
เออ ครับ
13-14 ปี
โอ๊ย
ผมได้แค่เล่าให้กับ
ครับ
รุ่นน้องหรือเพื่อนฟังแค่นิดหน่อย
เออ ครับ
แต่ไม่เคยเล่าลึกถึงขนาดเรื่องเนี้ย
โอ๊ยขอบคุณมากขอบคุณมากที่เอาประสบการณ์นี้
แต่ผม กล้าพูดได้ว่านี่คือเรื่องจริงครับพี่ป๋องผมไม่เคยเจอผีเลยผมไม่เคยเจอจนถึงวันนั้นนะครับ
มาเล่าสู่กันฟัง อืม ครับ ครับส่วนตัวพี่เชื่ออย่างที่สนิมเล่ามาทุกอย่างเลยครับคราวนี้มันจะมีคำถามหนึ่งสนิมก็คือแล้วถ้าเจอแบบเนี้ยเราพอจะรู้ไหมฮะว่าวิญญาณตนเนี้ยวิญญาณผู้ชายคนเนี้ยที่มาแค่ครึ่งท่อนเนี่ยเขาเป็นใครอะครับ
ครับ ครับ ได้ ครับ ถ้าที่ผมไปสืบประวัติดูจาก
อืมครับอืม
แม่ยก
ครับ
เขาเรียกแม่ยกเมื่อก่อนเขาเคยดูแลเราอยู่ 4-5 รูปเนี่ย
อืม ครับ อืม
ก็ยามฝนตกเราก็ออกบิณฑบาตไม่ได้เขาจะคอยเอาข้าวปลาอะไรให้ทานนะครับ
ครับ อื ม ครับ
ผมไปได้ เรื่องราวหนึ่งเรื่องราวที่อาจจะใกล้เคียงกับเรื่องนี้เลยก็คือเมื่อก่อนนะเคยมี
อืม ครับ
พระรูปหนึ่ง
อืม
อ้วนท้วมหน่อย
อืม
นะครับคุณจะอ้วนท้วมหน่อย
ครับ
ซึ่งถ้าถามว่าใกล้เคียงนะสำหรับสิ่งที่ผมเห็นครับพี่ป๋อง
อืมอืม ครับ
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเคยมีพระเนี่ย
อืม
อยู่กุฏิเนี้ย
ครับ
3 ปีแต่เขามีโรค
อืม
ประจำตัวโรคนู่นนี่นั่นแล้วเขาไปบ่อย
อืม ครับ ครับ
นะครับแต่เขาจะเป็นคนเก็บตัวไม่พูดกับใคร
อืม ครับ อืม
นิ่งๆหน้าตาเขาจะนิ่ง
อืม ครับ
นะครับ เขาเสียชีวิตจากตรงนั้นครับพี่
เหรอ
ปอเต็กตึงเนี่ย
เออ ครับ
มารับศพนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวโยงกันหรือเปล่าเพราะว่าเขามาแค่ท่อนครึ่งท่อนไม่ได้มีอะไรอืย่างเงี้ย
อืม ครับ อ มเออๆครับ
แต่คือพระตอนที่เขาเสียไปเขาเสียไปแบบ รูปลักษณ์แบบปกติทั่วไปครับ
เออๆเราได้
แต่ มันยังมีเรื่องเล่าที่ทำให้ผมรู้สึกว่า
อืม
ผมไม่น่าอยู่ตรงนั้นเลยพี่ป๋อง
อืม
ก็คือแม่ยกผมเนี่ยเขา
ครับ
บอกว่า เขาเคยเห็นพระรูปนี้
อืม
อยู่กุฏิหลังนี้ครับ
เหรอกุฏิที่เราอยู่
ซึ่งบานหน้าต่างจะหันไปทางหน้าบ้านเขาซึ่งจะมีต้นปาล์มอุ้ยผมขนลุกพี่เดี๋ยว
อา ครับ เฮ้ย
ขนลุกจริง
เออขนลุกเหมือนกันอืม
คือ มันเป็นเรื่องภาพจำที่ผมก็ผมไปอยู่ตรงนั้น1ปีโดยที่ผมไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับประวัติตรงนั้นเลยพี่ป๋อง
ครับ อืม ครับ เออๆๆๆครับ
ซึ่ง มันมารู้ตอนที่ผมใกล้จะออกจากตรงนั้นไปแล้วอะ
อืม ครับ
แล้วพอบทสรุปสุดท้ายคือผมมารู้หลังจากที่เรื่องราวนี้เกิดขึ้นแล้วอะ
อืม อืม อืม
ผมออกไปลาสิกขาไปแล้วมาอยู่กรุงเทพได้2
ครับ
ปีผมถึงกลับไปที่นั่นแล้วผมรู้เรื่องราว
เออ เออ
ซึ่งมัน ตลปัดไปหมดเลยกลับกลายเป็นว่าผมก็ไม่ได้รู้ตอนนั้นแต่ผมกลับมารู้หลังจากที่ผมออกไปแล้วอีกปี2
อืม
ปี
ครับ
เพราะผมกลับไปช่วงสงกรานต์
เออ
ครับช่วงสงกรานต์ผมก็จะกลับไปไหว้พระอาจารย์ที่อยู่ในเมืองก็คือเหมือนเขาจัด
ครับ อืม
ไหว้พระอาจารย์ที่เคยมีพระคุณกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เออครับ
ครับก็เป็นประสบการณ์โดยตรงครับตอนนี้ผมอยากให้แบบท่านผู้ฟังทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆที่อ้ยู่เนี้ย
โอ๊ย อ้าวๆ โอ ครับ
รับรู้เรื่องราวนี้
อะฮะ
จากผมนะครับ
ครับก็อาจจะตีความคาดเดากันไปว่าอาจจะเป็นพระรูปนี้หรือเปล่าซึ่งเอาความเป็นจริงมันก็ไม่ได้100%
อีกหนึ่งมุม ใช่ครับ มันก็ไม่ 100% ครับพี่ป๋องอันนี้เราอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างหนึ่งครับพี่ป๋องที่ผมอยากรู้จนทุกวันเนี้ยผมยังไม่ได้ทราบอะไรจากตรงนั้นเลยคือ
อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้เนาะอื มครับ อืม ครับ อืม
ผมไม่ได้รู้ว่าเขาต้องการอยากให้ผมทำอะไรให้เขา
เนี่ยค
ตั้ง
ือสิ่งที่คาใจอืม
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ผมอะ
ครับ
ได้ทำบุญให้เขาคือได้นั่งสมาธิกรวดน้ำให้เขาไป3 วัน
ครับ อื ม ครับ
อย่างนี้ผมเคยเล่าให้ฟังก่อนนะคือผมอยู่ในโบสถ์อะครับผมทำให้เขาตลอด
เออ ครับ
คือผมไม่รู้ว่าที่คุณมาคุณอยากจะให้ผม
ครับ ผมว่าเขาต้องการ
สื่อสารอะไรให้
บุญคุณสนิมผมว่าคุณสนิมทำครบแล้วนะ
ใช่ใช่ครับผมคิดว่าใช่นะ
ถามผมมุมนี้นะผมว่าเขาอาจจะมาสื่อกับเราเพราะว่าเขาต้องการบุญจากเรานั่นแหละแล้วเมื่อเราทำไปแล้วผมว่าอืม
ครับเขาถึงไม่มาเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับพี่
ครับ ก็แสดงว่าเราอาจจะทำถูกแล้ว
คือเขาไม่ได้พูดอะไรเลยถ้าคนที่อยากจะต้องการอยากได้คืออยากให้ทำอะไรให้หรือรู้สึกว่าเอ้ยเขาทุกข์ทรมานจากตรงนี้หรือเปล่าหรือยัง
อืม ครับ อืม ครับ อืม
เป็นวิญญาณติดอยู่หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
ครับ เออ
เขาก็คงอยากจะสื่อสารอะไรให้ผมได้รับรู้รับทราบครับพี่ป๋อง
เนาะ อืมครับอ้าว
ครับตอนนี้เขาไม่ได้บอกอะไรครับ
โอ้ นะแต่ผมคิดว่ามาถูกทางแล้วล่ะผมว่าน่าจะเป็นลักษณะของการมาขอส่วนบุญแหละนะครับซึ่งเราก็ทำไป
ครับ ใช่ครับพี่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
นะครับอ้าว โอเคสนิมขอบคุณมากกับประสบการณ์และหมายความว่าหลังจากนั้นพอเจอเหตุการณ์นี้เนี่ยยังเคยเจอเหตุการณ์อื่นๆเกี่ยวกับเรื่องของผีวิญญาณสัมภเวสีโลกของวิญญาณโลกมี
กลัว มีครับพี่ล่าสุดมีอยู่เมื่อ3
ครับ
เดือนที่แล้วเนี่ยครับ
อ๋อเหรอ
ล่าสุดเลยเจอที่บางนาครับไอ้นี่เรื่องทางสามแพร่งเลยครับพี่
เอา ถ้างั้นเดี๋ยวครั้งหน้านะครั้งหน้านะ
ได้ยินดีเลยครับพี่ป๋องครับ
ครั้งหน้าเดี๋ยวเอาเรื่องนี้มาคุยกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องติ๊กน้องเก่ง
ได้ยินดีเลยครับพี่
บันทึกไว้แล้วกันนะว่าเรายังค้างกับพี่สนิมเรื่องนี้นะครับ
ได้ครับยินดีครับพี่
โอเคขอบคุณมากสนิม
จะได้ ชื่อเรื่องไว้กันเลยก็ได้ครับคือทางสามแพร่งครับพี่อันนี้แบบ
ครั้งหน้านะ
ผิด
เรื่องทางสามแพร่งอ้าวได้เลย
สุดๆมากครับ ครับผมได้ครับยินดีเลยพี่ป๋อง
นะฮะขอบคุณมากสนิมขอบพระคุณครับครับผม
ครับขอบพระคุณเช่นกันครับขอบพระคุณท่านผู้ฟัง
ขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับสวัส
ครับฟัง ครับฟัง ครับฟัง